วันนี้ก็พามาดูที่พักนะครับ จัสมินลอดจ์ กำแพงเพชรนะครับ
ใกล้อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรใกล้ตลาดกลางคืน
อืม
ใกล้แม่น้ำปิงใกล้จุดสตาร์ททุกงาน
เราก็มาดูการเดินทางโดยรถมินิบัสนะครับ จากรังสิตไปกำแพงเพชรเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ระยะทางเนี่ยก็ประมาณ สามร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทางเนี่ยถ้าขับรถเองก็ สี่ชั่วโมง สาม นาทีนะครับ ไปถึงที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ รถเนี่ยก็จะออกจากหมอชิตตอน แปดโมงตรงนะครับ ก็มารอตรงนี้เนี่ย แปดโมงครึ่ง แต่ตอนนี้เนี่ย แปดโมงสี่สิบแล้วนะครับ รถค่อนข้างติดนะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าจะไปถึงกำแพงเพชรกี่โมงนะครับ นี่นะครับ รถตู้ไปกำแพงเพชรก็มาถึงแล้วนะครับ รถมินิบัสนั่งตรงไหนที่โล่ง นั่งกับ
วันนี้ก็ลองเดินทางอีกโหมดหนึ่งนะครับ
คุณยายนะครับ
ก็คือมาโดยรถตู้ หรือปัจจุบันก็จะเป็นรถมินิบัสนะครับ การไปกำแพงเพชรเนี่ย
รถ
ปกติก็จะมีรถทัวร์นะครับ ซึ่งค่าโดยสารเนี่ยก็ สามร้อย ขึ้นไปนะครับ แต่โดยรถมินิบัสเนี่ยก็คือ สามร้อย บาทนะครับ ก็จะประหยัดกว่า
ก็สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ
แล้วก็จะมีการ
ก็มาแวะจอด
แวะรับทานอาหาร
กินข้าวตรงนี้นะครับ
และที่สำคัญไปกำแพงเพชรเนี่ย มันจะมีจุดจอดเพื่อกระจายผู้โดยสารไปตามจุดต่างๆของกำแพงเพชรด้วยนะครับ
ถึงห้าสิบเอ็ดกิโลถึงศาลากลางอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ
นี่ก็คือจอดตรงโค้งวิไลนะครับ
ต้องมีมาเปลี่ยนรถนะครับ
แล้วก็ต่อรถไปกำแพงเพชร
ก็ บ่ายโมงห้าสิบสามนาที
ของผมก็จะขึ้นรถตู้คันนี้ไปตัวเมืองกำแพงเพชรนะครับ
ในเมืองก็มาต่อรถตู้นี้นะครับ
แป๊บเดียวก็มาถึงแล้วนะครับ ก็จะลงตรงที่เขาเรียกว่าจุดจอดต้นโพนะครับ
ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ ต้นโพไหนครับ
มองเห็นไหมครับ จุดจอดต้นโพอยู่ทางด้านขวามือนั่นเองนะครับ
อ๋อ
หน้าน่ะเป็นอำเภอศาลากลางศาล
ครับ โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ ต้นโพที่เขาบอกว่าจุดจอดตรงต้นโพของกำแพงเพชรนะครับ ก็จะเห็นหอนาฬิกาด้วยนะครับ ที่ทำการอำเภอเมืองกำแพงเพชรก็อยู่ด้านหลังนั้นนะครับ
ลงรถตู้แล้ว
สวัสดีครับ running notebook นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่
ก็ต่อด้วย การรับบิบ
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
วิถีสี่สายน้ำมาราธอนสนามที่หนึ่ง
ข้างหน้านี่ก็ที่ว่าการอำเภอกำแพงเพชรนะครับ
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มารับชมบรรยากาศกันเลยครับ
ก็จุดสตาร์ทข้างหน้านี่ก็จุดรับบิบนะครับ ที่ว่าการอำเภอกำแพงเพชรนะครับ หมายเลขสิบหกครับ นัดครับ มีมารับเยอะยังครับ มาราธอนนะ ใช่ไหมครับ โอเค น้องจากราชภัฏกำแพงเพชรนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วพรุ่งนี้อยู่กันตรงไหนครับเนี่ย
อยู่ตรงนี้ค่ะที่เดิมค่ะจุดลงทะเบียน
ที่เดิมใช่ไหม ในสนามนี่มีใครมาบริการบ้าง น้องนักศึกษาป่ะ
ใช่ค่ะปีหนึ่งค่ะ
ก็ด้วย แจกน้ำ แล้วน้องปีไหนครับ
ปีหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ ปีหนึ่งหมดเลย
ใช่
ได้ได้ น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออ้อยค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อผักบุ้งค่ะ
ชื่อผักบุ้ง ประจำโต๊ะมาราธอน โอเคครับ อ่า แล้วเดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้ครับครับ สี่วิถีสายน้ำมาราธอน ชื่อ organizer อะไรครับ
มั่งมิตรค่ะ มั่งมิตรค่ะ
อ๋อ โอเคครับ ก็คือจากทั้งสี่สนามนี้เลย
ใช่ค่ะ
ครับ และน้องชื่ออะไรครับ
เจสซี่ค่ะ
เจสซี่ เจสซี่ก็ไปทุกสนามเลย
ใช่ค่ะ
อืม ค่อนข้างจะจัดรวดเร็วเลยนะ แบบประกาศปุ๊บปุ๊บสมัครแล้วเดี๋ยวก็เตรียมวิ่งเลย
ใช่ค่ะ
ครับ ก็เอาใจช่วยให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
ค่ะ
อันนี้ลงมาราธอนใช่ไหมครับ
ไหนใครบอกว่าจะไม่นอน
ชื่ออะไรครับ
หนูไม่ได้
คุณตาแป๋วนี่วิ่ง ultra วิ่งไตรอะไรด้วยป่ะเนี่ย
เอาต้าอย่างเดียวค่ะ ยังไม่ไปไต่
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูกันแล้วก็วิ่งกันตอนเช้าเป็นเพื่อนกันไป ครับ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 
รับ bib เสร็จแล้วก็เตรียมไปพักที่โรงแรมนะครับ
ที่พักจัสมินลอดนะครับ ถึงแล้วเหรอครับ
รถที่ผมนั่งนี่ก็เป็นรถของคุณโอ
ก็คือจาก ที่ทำการอำเภอเมืองมานี่ก็
เจ้าของโรงแรม จัสมินลอดนะครับ
ไม่เกินห้าร้อยเมตรนะครับ
เขาก็ไม่ใช่ จะขับรถมารับเฉพาะผมคนเดียวนะครับ
คุณโอนี่ก็เป็นเจ้าของ จัสมินลอดนี่พอดีเลย
ก็บริการ
ครับครับถึงแล้วอ่ะแป๊บเดียวเอง
แขกผู้มาพักทุกคน ซึ่งก็ช่วยมารับ bib ให้แขกที่มาพักนะครับ และผมก็โดยสารมาด้วยเลย
เอ่อ
นี่ก็โรงแรมจัสมินลอด
ใช่ครับ
กำแพงเพชร
ใช่ครับ
คุณโอนะครับ
ก็ท่องเที่ยวหนึ่งวันอยู่ใกล้ๆสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองใกล้ตลาด อ่าใกล้อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรใกล้ตลาดกลางคืน
อืม
ใกล้แม่น้ำปิงใกล้จุดสตาร์ททุกงาน เพราะว่าเวลาสตาร์ทวิ่งในเมืองเนี่ยก็จะจัดตรงนี้แหละครับ
อ๋อ ก็ สะดวก
ครับปีเข้าเข้าปีที่เจ็ดครับผม
อืม ก็ยังก็เรียกว่ายังใหม่อยู่
ครับ
ก็มีรวมอาหารเช้าด้วย
รวมอาหารเช้าอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์ฮะ
นี่ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์
ครับอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์ใช่ครับใช่วันวิ่งก็จะเปิดถึงใกล้ๆเที่ยง
ตรงนี้แหละใช่ไหมครับ
มารอลูกค้ากลับมาลูกค้าอาบน้ำเตรียมกลับบ้าน
อืม เปิดถึงใกล้ๆเที่ยงเลย
ใช่ครับ
ครับ
วันนี้นักวิ่งเกือบทั้งโรงแรม
ครับครับ
ครับ
โอเคครับคุณโอขอบขอบคุณมาก ห้องห้องนี้เลยใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้วเหรอ ครับ นี่นะครับ ชั้นสองห้องแรกนะครับ จัสมินลอด โอ้ ก็สวยงามนะครับ เปิดแอร์ไว้ให้แล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงแรม จัสมินลอดจ์กำแพงเพชรนะครับ ก็จะมาวิ่งในงานสี่วิถีสายน้ำมาราธอนนะครับ ก็มาให้ดูห้องที่พักวันนี้นะครับ ก็คือถ้านอนโรงแรมคือมันก็จะสะดวกนะครับ นี่นะครับ จัสมินลอดจ์ก็ดีทีเดียวนะครับ สะดวกแล้วก็อยู่ใกล้สถานที่วิ่งนะครับ นี่นะครับ bib ของผมนะครับ ระยะ full มาราธอนพรุ่งนี้ อ่ามาดูห้องนะครับ ห้องนี้เนี่ยราคาปกติก็ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่นี่เรามาคนเดียวก็ราคาพิเศษให้หน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับเตียง เตียงคู่ standard นะครับ มีอะไรบ้างบนโต๊ะนี้ผมก็เอาของมาวางกองไว้หมดนะครับ ตู้เสื้อผ้า
โคมไฟ ปลั๊กไฟก็เยอะเลยนะครับ แล้วก็มีไดร์เป่าผมด้วยนะครับ เตียงเดี่ยวขนาดโอเคนะครับ เก้าอี้ไม้ โต๊ะไม้ ทีวี ตู้เย็นนะครับ อ่า ก็โอเค ส่วนตรงห้องน้ำเนี่ยก็ใหญ่ทีเดียวเลยนะครับ เนี่ยเข้ามาก็เป็นห้องน้ำเนี่ยเต็มผืนด้านหลังนี้เลยนะครับ ก็สวยงาม ผมก็อาบน้ำไปแล้วนะครับ มานอนโรงแรมก็จะดีอย่างนี้แหละ และถ้าได้ราคาพิเศษด้วยมันก็ดีนะครับ ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากจุดสตาร์ทเนี่ยไม่ถึงห้าร้อยเมตรนะครับ ก็ไกลมาก นี่นะครับ วันนี้มาพักก็พักโรงแรมนะครับ แต่ถ้าเกิด จุดไหนมีการเต็นท์ได้และอยู่ใกล้ ผมก็จะพักตรงที่เหล่านั้นด้วยเหมือนกัน โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันวันพรุ่งนี้ วิ่งมาราธอนกำแพงเพชร สี่วิถีสายน้ำมาราธอน โอเคครับ สวัสดีครับ